สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับอยากได้เลขเด็ดหรือเอฟชลีจัดให้นะครับ ก็จับคู่ปฏิทินชุดสอง นะครับของงวดวันที่ สิบหก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเลขปฏิทินจับคู่ครับ ปฏิทินชุดสองงวดที่ผ่านมาเข้าครับมา ศูนย์ห้า ห้าแปด สี่ชุด จับเป็นสี่ชุดงวดที่ผ่านมา แต่มาเทียบเอาเลขวิ่งคำนวณมาเทียบครับ ไม่ตรงกันครับ งวดที่ผ่านมาเอาเลขเทียบวิ่งห้ามาเทียบ ก็ตรงกัน แต่งวดนี้ เลขวิ่งคำนวณสามไม่มีครับ ชุดนี้อาจจะขึ้นบน เพราะ เลขเลขเลขวิ่งเอส มันจะวิ่งสาเออวิ่งล่างครับ จะมาล่างส่วนใหญ่ สิบงวดหลุดสองครั้งครับ สิบครั้งหลุดสอง วิ่ง มาวิ่งล่างครับวิ่งล่างสาม แต่มาดูปฏิทินมามาเทียบปฏิทินไม่ไม่ตรงกันครับ ไม่ตรงกันปฏิทินชุดหนึ่งก็ก็ตรงครับมีสามมีศูนย์ ชุดสองไม่มีครับชุดชุดสองชุดหนึ่งไม่เข้างวดที่แล้ว ชุดชุดที่สองนี่มาศูนย์ห้าจับคู่ งวดของวันที่สิบหก เมษายนเดือนสี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อีแต่เทป มาสี่รถ
ครับชอบก็ตามครับ ไม่ชอบก็ผ่าน คงสีมองไม่เห็นอาจจะไม่ เห็นเหมือนสิ่งที่เราคิดนะครับ
อย่าทมน้ำลาย
จับคู่ครับ คู่ล่างนะครับถ้า ถ้า เอฟ ซี ท่าน ชอบเลขวิ่งนะครับ ก็ โอ้ยโทษครับขอไปครับ